สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์จะมาดูว่าในช่วงปักเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างให้ไพ่ออกมาบอกนะคะ เป็น คลิปของคนวันจันทร์จะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน สุขภาพ โชคลาภ ความรัก อย่างนี้ก็ได้นะคะ ว่าดวงในปักเดือนกันยายนของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนวันจันทร์เท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ขอให้กดติดตามด้วย เพื่อจะเป็นการอัปเกรดในคลิปต่อๆไปของคุณได้ เข้ามาติดตามฟังนะคะ หรือถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ที่ใต้สามเหลี่ยม description ข้างล่างนี้นะคะ ใต้โพสต์ข้างล่างนี้ คุณคลิกเข้าไปคุณก็จะเห็น ไอ ดี ไลน์ แม่หมอ เห็นเบอร์โทรศัพท์แม่หมอ แล้วก็ค่าครูทุกแสนถูกของแม่หมอนะคะ ช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นถูกสุดๆเลยนะคะ เอาใครเรามาดูดวงคนวันจันทร์นะคะ ว่าโชคลาภการเงินการงานหน้าที่สุขภาพความรักของคุณจะเป็นอย่างไร การเงินการงานคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ คนวันจันทร์ แม่หมอก็ขอบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นดวงความรวมนะคะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณจริงๆนะ อ่าคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้อาจจะเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสนคนก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไรที่ อ่ามันเป็นเรื่องดีๆก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นการปรับปรุงแก้ตัวได้นะคะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีคุณก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปจิตตกนะคะ ฟังเพื่อความเพลิดเพลิน ฟังเพื่อความ สนุกสนานอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นสาไพ่ที่มีการยอมรับคุณให้การยอมรับนะคะ ว่ามันเป็น เรื่องของ อบอกเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนที่แม่หมอจะสับไพ่แล้วก็ก่อนที่จะมาลงคลิป ก่อนที่จะมาอ่านคลิป เปิดคลิปให้ท่านผู้ฟังได้ชม แม่หมอคือขอตั้งจิตอธิษฐานไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ อ่าก็ยังไงก็ขอให้ออกมาได้อย่างแม่นยำชัดเจนนะคะ คนวันจันทร์คะ อ่าคำถามแรกเรามาถามเรื่องการเงินค่ะ การเงินของคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอถามไพ่ค่ะ ขอสามใบของ อ่าการเงินนะคะของคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ การเงินของคนวันจันทร์ช่วงนี้กำลังอ่า คือยัง ยังนิ่งอยู่นะยังไม่ไปไหนมาไหนเลยคือยังนิ่งยัง ยังไม่ balance นะคุณก็มีค่าใช้จ่ายจิปาถะมากมายที่คุณต้องตัดสินใจที่จะ อ่า จ่ายตรงโน้นจ่ายตรงนี้นะคะมันเป็น คือเขาเรียกว่าทางตันหรือเปล่าเพราะว่าแม่หมอเห็นไพ่ The Death แล้วก็ไพ่สองดาบเนี่ยมันเหมือนว่าการตัดสินใจยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคุณอยากจะ เหมือนคุณจะจิบตัวนั้นมาใส่ตัวนี้อาจจะ หยิบตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ตัวนี้มาใส่ตัวนั้นก็คือคุณก็ยัง หมุนพลวันอยู่เหมือนกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะเพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่ไพ่ The Death มันก็ไม่ใช่ว่าแปลว่าจะเป็นไพ่ที่ไม่ดีเสมอไปนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่เกิดใหม่ได้เป็นอะไรที่เริ่มต้นได้ใหม่เสมอนะคะเพราะว่า ดูการเงินของคุณเนี่ยดูเหมือนนิ่งมากเลยนะคะการนิ่งการที่ยังไม่เคลือบคลานไปไหนยังไม่ อัปเกรดขึ้นไปเลยนะคะก็ยังดูนิ่งอยู่ถามว่าก็ยังมีพอใช้จ่ายไหมมันก็มีนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันก็ยังมีออกหลายทางนะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องครอบครัวเรื่องบุตรบริวารหรือว่าค่าใช้จ่ายเก่าๆก่อนๆก็ได้นะคะเพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่เหมือนกันนะ แต่ยังไงซะแล้วแต่แม่หมอคิดว่ามันก็จะมีการเริ่มต้นในเรื่องการเงินของคุณได้อยู่นะคะ ทีนี้เรามาถามเรื่องการงาน การงานของคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอถามเรื่องการงานของคุณวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ การเงินของคุณยังติดขัดแล้วการงานของคุณก็ยัง ไม่มีเลยนะคะคนวันจันทร์รู้สึกว่าคนวันจันทร์เนี่ยจะ คือเหมือนยังยังไม่มีอะไรคืบคลานขึ้นไปเลยนะคะแต่แม่หมอเห็นไพ่ Ace of Wands คุณจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องงานนะเงินก็ได้มาจากงานนะเพราะว่า Ace of Wands ออกมาบอกถึง การงานของคุณจะมีการริเริ่มจะเป็นสิ่งที่ดีๆออกดอกออกผลได้นะกำไรที่คุณ เหมือนคุณเคย ทำอะไรก่อนๆก่อนๆมาแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องกำไรผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บได้เกี่ยวได้ใช้ได้จ่ายอยู่นะเป็นจะเป็น ถามว่าเป็นเรื่องงานของคุณนั่นแหละนะงานมันก็จะมากับเงินนะคะเพราะว่างานของคุณนี่ดีนะ ถ้าคุณ ทำเกี่ยวกับงานได้ดีนี่คุณ จะมีเงินเยอะเลยนะคะเพราะว่ามันเพราะว่ามันมาด้วยกันถึงแม้ว่าที่แม่หมอบอกเกริ่นๆไว้แต่แรกว่าไพ่ The Death มันเป็นไพ่ของ การเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะมันเป็นสิ่งใหม่ๆก็ได้ทำให้เราได้ เกิดใหม่เริ่มต้นใหม่ทำอะไรในสิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ Ace of Wands มันออกมาบอกถึง การงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีผลสำเร็จได้นะคะคุณวันจันทร์คะ แล้วทีนี้เรามาถามเรื่องความรักค่ะ ความรักของคุณวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างคะขอถามสามใบคุณวันจันทร์ค่ะ ความรักของคุณวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักของคุณวันจันทร์ดูเหมือนว่าเหมือนมีการจบการจากรักครั้งเก่าครั้งก่อนมาแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะมีการ กลับคืนมานะคะไพ่ Judgment ออกมาบอกว่าความรักของคุณกำลังจะมีการ เป็นรักครั้งใหม่ที่มีความสุขมีความสมหวังมีความสำเร็จนะคะมีการหึงกันหวงกันอยู่นะถึงแม้ว่ามันจะเป็นรักที่ยังไม่ ครั้งเก่าครั้งก่อนคุณอาจจะเป็นรักที่จากมาแล้วจบมาแล้วหรือพังมาแล้วก็ตามแต่แต่แม่หมอคิดว่าความรักของคุณมันจะเป็นการกลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาทำในสิ่งที่ดีๆร่วมกันใหม่นะเป็นใช้ชีวิตในความรักที่มีความอบอุ่นขึ้นมีความอุ่นหนาฝาคลั่งขึ้นนะคะเห็นไหมคะเป็นไพ่ Ace of Cups นะคะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยเป็นมือจากสวรรค์ที่เขาให้ความรักความอบอุ่นความสุขสมหวังอย่างเต็มเปี่ยมนะคะเพราะว่าไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของการเทวดามาเป่าแตรออกมาว่าความรักของคุณ จะเป็นการที่กลับมาเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆร่วมกันใหม่นะคะเป็นความรักที่ดีเป็นคู่อดีตชาติเป็นคู่สร้างคู่สมก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็ยังมีการหึงกันหวงกันอยู่มีการส่องเฟซส่องไลน์กันอยู่นะคะความรักของคุณวันจันทร์นะ ทีนี้เรามาถามเรื่องโชคลาภค่ะ คนวันจันทร์จะมีโชคมีลาภไหมคะ คนวันจันทร์จะมีโชคมีลาภบ้างไหมคะขอถามไพ่ค่ะสามใบนะคะ เอ่อโชคลาภของคนวันจันทร์ยังไม่มีนะแม่หมอตอบเลยว่ายังไม่มีนะ คุณก็ยังจะ ไม่มีในอีกหลายเดือนเลยนะตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาก็ยังไม่นะคะเพราะว่าแม่หมอเห็นการ สามดาบนี่มันเป็นอะไรที่คือมันมาบวกกับไพ่เก้าดาบแล้วมันเป็นอะไรที่ยังนะยังไม่เกิดขึ้นนะยังไม่มีโชคยังไม่มีลาภไม่หนำซ้ำถ้าคุณ ทำอะไรลงไปในช่วงขณะนี้หรือลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะจะทำให้คุณเจ๊งทำให้คุณขาดทุนทำให้คุณ เสียไปกับเรื่องเงินเงินทองทองได้นะช่วงนี้อย่าเพิ่งเสี่ยงนะแม่หมอขอเบรกไว้ก่อนคืออย่าเพิ่งเสี่ยงนะคะ นะคะขอเตือนไว้ก่อนนะ ไพ่ The Strength ออกมาบอกถึงความรอบคอบของคุณความอดทนของคุณนี่แหละนะคะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอย่างนี้แม่หมอก็ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีโชคมีลาภแต่คุณก็ยังควบคุมตัวเองได้นะไพ่ Strength เห็นไหมคะ ก็ยังควบคุมตัวเองได้นะคะห้ามจิตห้ามใจตัวเองได้นะก็ยังมีอะไรที่ดีอยู่เป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะคนวันจันทร์นะคะ ทีนี้เรามาถามเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้างคะ สุขภาพของคุณวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ สุขภาพก็แข็งแรงดีนะคะไม่มีอะไรนะคะก็จะมีแต่ก็ช่วง อาจจะเป็นสันหลังนะอาจจะเป็นสันหลังหรือว่าอาจจะเป็นพวก กล้ามเนื้อก็ได้นะคะกล้ามเนื้ออักเสบเป็นสันหลังที่ปวดปวดไม่เมื่อยอยู่นะตามไหล่ตาม เขาเรียกอะไรอะตามไหล่ตามตรง ปีกปีกหลังนะคะมันจะรู้สึกเหมือนปวดเมื่อยนะคะ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพให้ดีกันแล้วกันนะคะแต่อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะก็แข็งแรงดีนะคะไม่มีอะไรแต่คุณก็ควบคุมร่างกายตัวเองได้นะ คุณก็ยังเป็นอะไรที่เก้าถ้วยกับ The Magician เนี่ย คุณก็ยังควบคุมตัวเองได้นะควบคุมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงให้สมบูรณ์ได้นะแต่ยังไงก็อย่าเผลอแล้วกันนะอย่าเผลอเรื่อง อ่ามันก็ยังมี Five of Wands ออกมาอาจจะ อ่า เจ็บปวดได้นะอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีได้แต่ยังไงก็ ขอให้คุณนะดูแลรักษาสุขภาพได้อย่างที่แม่หมอบอกก็คือว่าเป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกับไหล่กับคอหรือว่าอาจจะเป็นที่ปีกหลังนี้ก็ได้นะเพราะว่าแม่หมอเห็นตรงนั้นนะ โอเคก็ขอจบคลิปของคนวันจันทร์นะคะก็ยังไงก็อยาก ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้นะคะที่ใต้สามเหลี่ยม description ข้างล่างนี้นะสามเหลี่ยมเล็กๆคลิกเข้าไปใต้โพสต์นี้คุณก็จะเห็น ไอ ดี ไลน์แม่หมอเห็นเบอร์โทรศัพท์แม่หมอแล้วก็ค่าครูทุกแสนถูกของแม่หมอนะคะคลิกเข้าไปก็จะเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะก่อนอื่นก็ขอให้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นการอัปเกรดของคุณต่อไปในคลิปหน้านะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปคนวันจันทร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ